ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> นี่ใครเอ่ยนะคะ ตึงดึงคุณหน้าคุณตาไหมคะ พี่ลิก
คุณหน้าคุณตาไหมคะ
พี่ลิกานั่นเองนะคะ ก็วันนี้เป็นคลิปแรกเลยที่ยูริมีแขกรับเชิญนะคะ วันนี้ทำไมร่าเริงจัง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่นี่ทำคลิปมาตั้งนานไม่เคยมีแขกรับเชิญเลยเหรอ
ไม่เคยไม่มีใครอยากมาอยู่ช่องเรา
โอ๊ยตายแล้วโอ
ไม่มีคนคบเอาไม่ใช่นะคะ
้ อืม
ก็วันนี้เราจะมาแลกเครื่องสำอางกันนะคะ อยากรู้ไงว่าแบบถ้ายูริใช้เครื่องสำอางพี่ลิกเนี่ยจะเป็นไง และยูริอะแล้วพี่ลิกอะใช้เครื่องสำอางของยูริ
มันคงจะขาวแน่นอนอ่ะ
มันคงจะขาวแน่นะคะ ก็เดี๋ยวจะ
อันนี้คงจะหน้าดำนะนะ
<laughs> อย่าต้องรอดูนะคะ ซึ่งถ้าใครอยากดู how to ของพี่ลิกแบบเต็มๆ ก็ตามไปดูได้นะคะ ที่ช่อง
ลิกะนะคะตรงนี้เลย
โอเค ตรงนี้เลยนะคะอย่าขึ้นให้นะคะไปะเรามาเริ่มแต่งกันเลยดีกว่า
ค่ะ อ่ะค่ะแรกค่ะแรก
นี่แรก นี่เห็นไหมของยูริบ้องแบว
ของพี่คืออะไรอ่ะ
<laughs> อะไรเนี่ย
มีความคลาสสิกอ่ะ
คลาสสิกไม่เป็นไร สวยเก๋มีสไตล์นะคะ
โอเคปาแต่งหน้าแล้ว
เริ่มแต่งกันเลย นี่เลยเครื่องสำอางพี่ลิกโหให้อะไรมาเยอะแยะมากเลยอะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่ามีอะไรบ้าง จริง โอ้โห เยอะมากคุณพระ เรามาเริ่มกันที่สีรองพื้นก่อนดีกว่าเนอะว่าจะเป็นสีแบบไหน ให้มากี่อันเนี่ย
อันเนี้ยเข้มสุดละ
ฮะ มีมีสีเดียวเหรอ
ใช่สีเนี้ยเหมาะกับพี่สุดละ
โอเค เราจะใช้สีพี่ลิกเลยแล้วกันนะคะ
นั่นแหละ
นี่นะคะ นาส นะคะ สีมีเดียมสองนั่นเองนะคะ
เข้มแน่นอน
นี่ ดูสีสิ เอามาดีกว่า ตืดตืดอือหือ
ขาวมากเลยอ่ะ
นี่ยูริกำลังลง contour อยู่หรือเปล่า ดูดิ โอ้โห เฮ้ย อืม คุณพระ ตอนนี้เป็นยูริเวอร์ชันสายแทน เอาต้องหูด้วย เอาหู เอาหู ทาคอด้วยนะคะ ไม่งั้นนี่จะแบบ two-tone มากเลยอะเราก็ไปเอ่อเที่ยวทะเลมาเรียบร้อยนะคะ คุณก็จะได้สีผิวประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ พี่ลิกมีแป้งมาสองอันนะคะ เป็นแป้ง translucent กับแป้งรองพื้นนะคะ เป็นของมิทีนกับเอ่อ โฟร์ ยู ทู นะคะ แต่ว่าเราจะใช้รองพื้นเลยดีกว่า เพราะตอนนี้หน้าเป็นชะว่ามอยู่นะ สีดูรอดอยู่นะ สีไม่แทนมากจนเกินไป
อืม
โอเคอยู่ ก็ขาว
เนี่ยแป้งแป้ง
ขึ้นนิดนึง
แป้งของน้องนะคะของ Urban Decay
โอ้ยอันนี้เป็นสียูริเลยอะ
สีแฟร์ขาวมากขาวแบบขาวมากนะมาลองกัน
พี่ลิกพี่ลิกก็ไม่ขาวเบอร์เนี่ย เอออือหือ โอเคละ
อย่างหล่นเอาอย่างหล่น
อะไรหล่นอะ
เฮ้ย
อะไรหล่นอะ ถุงมีความยุบยับ
palette สุดรักของพี่อันละสามเก้าบาทดีนะอันนี้ตกเป็นอันละสามเก้าเนี่ย
พี่ลิก
palette contour นะคะ
ทำไมมันไม่ออกอะพี่ลิก
นั่นแหละออกแล้วจะหมดแล้วมั้ง
มันมันเขียนแค่นี้เหรอ
ใช่
พี่ลิกบอกให้ยูริเขียนอยู่แค่นี้ มันไม่มีไม่เห็นไม่เห็นมีดินสออะไรโผล่มาเลย
มันจะหมดแล้ว
เออคิ้วมีความน้ำตาล นี่ คิ้วมาแล้วและก็นี่นะคะเป็น
เรียบร้อย
palette แต่งตาทั้งหมดของพี่ลิกที่ให้มานะคะซึ่งเยอะมากเราจะเลือกอันไหนดีอ่ะอันนี้ดีกว่ามีความน้ำตาลทองนะคะ แตนนะคะ โอ้โหน้ำตาลอ๋อนี่ยี่ห้อบีเบียของเกาหลี วิงมากน้ำตาลมาก
สวยด้วยไม่แพงด้วย
ทาขอบตาล่างด้วย วิธีการทาอายแชโดว์ของยูริก็วงหมดเลยงงๆนิดนึง ขัดเบ้าด้วยอายแชโดว์ของ Intuit นะคะใช้สีนี้เลย แล้วเราก็จะใช้นิ้วเกลี่ยให้สีมัน smooth กันเนื่องจากเราไม่มีแปรง ตึ๊ดๆก็อายไลเนอร์พี่ลิกมีสองอันมาให้นะคะก็เป็นของ Cosluxe กับของ Mistine ใช้ Cosluxe ละกันซึ่งยูริก็ใช้อยู่บ่อยๆนะคะ ก็ปัดมาสคาร่ากันเลยนะคะซึ่งพี่ลิกมีมาให้สามอันเลยทีเดียวนะคะเอาไหนดีอ่ะ อืม อันนี้ดีกว่า Super Hero นะคะของ Is หรือเปล่า นี่ มาสคาร่านี้ก็ดูโอเคนะคะแต่ว่าแอบเป็นก้อนนะ
ใช่ใช่อันนั้นมันหนาไปหน่อย
แอบเป็นก้อนแต่มันก็ดูหนาดีนะดูขนตาเยอะดีแต่เป็นก้อน ดูหนานะ
นี่
ดูขนตาหนานะแต่ดูขนตาก้อนอะ แก้มนะคะเราจะใช้ของ Physician Formula มันจะเป็นสีออก ชมพู ส้มๆอันนี้น่าจะแบบผิวขาวก็ใช้ได้ผิวแทนก็ใช้ได้เนาะดูสวยดีอะ เราจะมาลง contour ก่อนดีกว่าแค่นี้ก็หน้าเข้มจะแย่แล้วยังจะลง contour อีก มันจะต้องแบบสีเสมอกันนิดนึง เอาให้สุดไหนๆก็แทนละหนังศีรษะนี่ contour ได้ไหมเนี่ย ดูหนังศีรษะขาวมาก หนังศีรษะขาวมาก ฟาดเข้าไปเสร็จแล้วเราก็จะมาใช้ตัวไฮไลท์อันนี้เลย มันต้องมีดั้งงัดดั้งอันนี้หนึ่ง ไม่เคยดั้งดั้งทองขนาดนี้เลยอะ ดั้งทองมากเลยอะ สำหรับปากนะคะพี่ลิกมีให้ยูริแค่สีเดียวนะคะเป็นของ Kat วัน ดี สีโลลิต้านะ มาดูสีกัน เฮ้ยสีสวย สีออกคล้ายๆกับกีบวัว เขาเรียกงั้นหรือเปล่า อืม สีสวยดี ตอนนี้นะคะยูริก็ลงเกือบเสร็จทุกอย่างแล้ว แต่รู้สึกว่าทำไมคอมันยังดำอยู่นะคะ ก็จะลง bronzer อีกนิดนึง
ทำไมคอมันยังขาวอยู่
เออทำไมคอมันยังขาวอยู่
เออ
<laughs> พูดงงมาก ทำไมคอมันยังขาวอยู่ เราก็จะลงแบบ bronzer จัดเข้าไปที่คอนะคะ แต่ตอนนี้หนังศีรษะขาวก็ช่วยไม่ได้แล้ว มือขาวก็ช่วยไม่ได้แล้ว
เออ
<laughs> ก็เอาคอ
เดี๋ยวจะล้างลำบาก เดี๋ยวล้างลำบาก
คอแล้วกัน สมัยนี้ contour ให้หมดเลยนะคะ คือเกือบรอดแล้ว แต่อย่าเอามือโผล่มา <laughs> ทำไมพี่ลิกทำไมพี่ลิกสีอย่างเงี้ย
ยู
กลับมาใหม่ดิ นี่นะคะดูพี่ลิก ผลงานของพี่ลิก <laughs> ดูหัวร้อนหนักมาก
มันไม่เข้ากับเราเลยอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
ทำไมพี่ลิกผิวอย่างเงี้ย
ตาสีม่วงแล้วผิวขาว ปากชมพูแป้นเลย
เออ ดูหนังหนังศีรษะนิดนึง โอเค หนังศีรษะเหมือนกำลัง contour มา
อื้อหือ
แต่ตอนนี้คือยูริแบบทุกอย่างดูแทนนะ แต่เอามือกับหนังศีรษะขึ้นมานะ ขาวมาก เอามือลงไป
เฮ้ยยูริผิวแทนแล้วสวย
โอเคไหมคะ
เออเหมือน
ผ่านนะคะ
ผ่าน เหมือนเหมือนสาวหยุ่นที่เขาชอบฟอก
ผ่านนะคะ สาวยุน <laughs> หยุดคืออะไรยุ่นวะ
เออ สาวญี่ปุ่นน่ะ ที่เขาชอบแบบทำผิวแทนอะ อย่างนั้นล่ะสวย เออ เออดูเปลี่ยนลุคอะ
แต่พี่ลิกก็โอเคนะคะนี่เป็นไงล่ะ
โนเลย ขาวมันขาวมาก
ขาวมากคุณ
ว้องมากเลยอะ
แนวมือมาเทียบหน่อย นี่
อืม
นี่คือเฉดสีผิวของเราจริงๆนะคะ ดูมือสองคนนะคะ ก็ให้ดูไปเลยว่าถ้าเราแลกกันนะคะ
มันจะขนาดไหนก็นี่ไง
เครื่องสำอางก็จะเป็น
ทำไมยูริแต่งแล้วสวย เฮ้ยแต่ยูริสวยไงรอด
ก็รอดอยู่นะ รอดเพราะสีลิปสติกสวยอยู่ แล้วก็ใช้กรีดอายไลเนอร์ช่วยเยอะๆ
ใช่
มันจะได้ดูคมขึ้น จะได้ดูไม่หมวย
อืมอืมอืม
สำหรับพี่ลิกก็
ก็ดูนะคะ หวานใช่ไหมคะ
<laughs> สี สีแก้มรอดอยู่อย่างหนึ่งนะคะแต่ลิปนี่ก็เด่นไปหน่อยนะคะ
อืม เด่นไป
แต่ตาสีม่วงก็สวยนะ ถ้าแบบกับผิวแทนอะไม่ใช่ผิวเนี้ย <laughs> ใช่
ใช่ใช่เออ ใช่ใช่
แต่คิ้วนี่เขียนเป๊ะมากนะคะ นี่นะคะ คิ้วสวยนะคะ
อยู่ได้อยู่เพราะว่าสีมันไม่ได้นั่นมาก
ใช่ก็สรุปแล้ว
อืม
รอดไหม ดู <laughs> นะ
สรุปแล้วยูริรอดค่ะ
สรุปแล้วรอดไหม ยูริ
ก็
ยูริว่ายูริรอดอยู่นะ
ก็โอเคก็ เออ ยูริรอด
แต่พี่ลิก ยูริว่าผิวแทนดีกว่านะ
ยังยังไม่เข้าเออ
แต่นี่เป็นความใฝ่ฝันของยูริเลยว่าอยากลองแต่งผิวแทนสัก
ผิวแทนเข้าพี่ สักครั้งอืมอืม
สักครั้งหนึ่งก็ได้เครื่องสำอางของพี่ลิกมาแต่งพอดีเลยนะคะ ถือว่าเป็นบุญคุณมาก
ก็ดีนะคะ ถ่ายรูปไว้เลยค่ะ ชอบเปลี่ยนลุค
ถ่ายรูปไปเลยนะคะ ก็เอาไว้ใครอยากไปติดตาม How to Look นี้
นะคะ ลุคนี้นะคะ
How to Look นี้นะคะ ก็ไปติดตามได้ที่ช่องของพี่ลิกกะเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้เราขอตัวลากันไปก่อนเลยดีกว่านะคะสำหรับลุคนี้
ค่ะ
ปิ๊งปิ๊งปิ๊งนะคะ
ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ ก็ยังไงหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กัน ถ้าเกิดว่าอยากให้ลิเอ้ย
อืม
ถ้าเกิดว่าอยากให้ยูริทำคลิปอะไรอีกเนี่ย ก็คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนี้นะคะ
ใช่ โอ้ช่วยหาเสียงด้วยดีจังเลย
ค่ะ
นี่นะคะ ก็คอมเมนต์บอกเลยนะคะ
จิ้มค่ะ กด subscribe ไว้นะคะ อย่าลืมนะคะตรงนี้นะคะ
นี่นี่เย่เย่นะคะไปแล้วบ๊ายบ๊าย
โอเคบายบายค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแดนแดนบิวตัวเองก็ได้
เออถ่ายเก็บไว้ดูได้ของพี่นี่คืออะไรลูกนี้